ว่าเราเป็นคนแรดจริงๆเหรอสัตวัฒน์ เธอคิดว่าเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆเหรอเราก็พูดประชดเธอไปไงแหละว่าเธอจะหึงเราไหมโอ๊ยเราไม่เคยมีใครหรอก ฝากเงินหนึ่งร้อยล้านที่ธนาคารไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวทุกคนเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะไปเปิดบัญชีธนาคารธนาคารหนึ่งนะคะไม่รู้พูดได้หรือเปล่านะคือธนาคารกท เปิดบัญชีมันต้องมีแอปพลิเคชันใช่ไหมในการกดโอนกดเข้ากดออก ไปครั้งแรกมันเป็นเบอร์เก่าที่เราเคยใช้สมัยเราเป็นเด็กแบบวัยรุ่นเลยอ่ะเป็นเบอร์เก่าละเต่าล้านปีซึ่งเราจำเบอร์เก่านั้นไม่ได้แล้วธนาคารก็บอกว่า ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะคุณเพชรต้องต้องต้องส่งเรื่องไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก่อนส่งเรื่องไปแล้วสิบวันนะ ก็บอกว่ากทแอปห่วยก็ไม่ฟังเอ้าจริงเหรอคุณสัตวัฒน์ ธนาคารกรุงเทพแอปห่วยเหรอ ถามคนใช้เงินทุกวันนี้ว่าธนาคารไหนเลิศจริงเหรอสัตวัฒน์น้องปันก็ใช้นะอย่ามาอย่ามาเอ่ออย่ามาดูถูกบูลลี่นะน้องปันก็ใช้ธนาคารกรุงเทพนะคะ อย่ามาบูลลี่นะสตว หรอ ทรูวอลเล็ตเลิศสุดจริงหรอ อ๋อธนาคารดีแต่แอปพลิเคชันไม่ดีอ๋อเหรอ กรุงเทพเห็นมีกระแสขายข้อมูลเลิศ แม่เบอร์ไม่ตรงก็ใช้ไม่ได้เออนั่นแหละหลังจากนั้นเราก็ส่งเรื่องไปเจ็ดถึงสิบ เจ็ดถึงสิบวันค่ะคุณเพชรพอเจ็ดวันปุ๊บให้หลังยังไม่มีเอสอะไรมาก็บุกไปถึงธนาคารธนาคารบอกว่า ต้องเอาใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมาด้วยค่ะ ไม่ได้อีกเพราะว่าประวัติเคยเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเออ ก็ต้องกลับไปใหม่ รออีก สามถึงห้า วันทำการนะคะหลังจากส่งเอกสารแล้ว นี่ผ่านมาประมาณแปดวันแล้วค่ะยังไม่ได้อีกก็เลยต้องต้องแต่งหน้าแล้วไปเองว่าสรุปยังไงคะถ้าไม่เลิกจะได้เปลี่ยนธนาคาร ต้องธนาคารสีเขียวกับสีอ๋อสีเขียวดิฉันเป็นหนี้เขาอยู่ค่ะไม่สามารถเปิดใหม่ได้ สีเขียวดิฉันเป็นหนี้สินเชื่อเขาอยู่ค่ะ มีอันอื่นแนะนำไหมคะนอกจากสีเขียวสีม่วงตัวเองใช้แล้วค่ะมันไม่สามารถเปิดได้ค่ะ มีอันอื่นแนะนำไหมคะนอกจากอ่า กรุงเทพค่ะ ออมสินละเลิศป่ะ ที่เอามือวางอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะกลัวปลิว มีชมพู สีเขียวบอกว่าดิฉันโดนแบนดิฉันเป็นหนี้อ่าเครดิตเขาอยู่ สีเหลืองค่ะแม่กรุงศรีเหรอ สีเหลืองคือกรุงศรีใช่ไหมคะ ออมสินคนแก่เขาใช้กันโอ๊ย แต่ละคน สรุปกูไม่ได้คำแนะนำอะไรเลย มีแต่พวกตอแหล สีฟ้าติดกยศอ๋อไม่ติดค่ะกยศส่งตลอดแต่ว่ามันไม่อยากจะสับสนเป็นคนไม่ชอบสับสนค่ะอันไหนก็คือชัดเจนคือธนาคารไปเลย กรุงเทพนั่นแหละรอนิดรอหน่อยจะเป็นไรมันก็ยังมีบัตร เอ ที เอ็ม มีอะไรให้ไปเช็คดูว่ามันเหลือเท่าไหร่จบ เดี๋ยววันนี้แหละรู้กัน กรุงเทพนั่นแหละค่ะแต่เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวเราจะแต่งตัวเป็นเซ็นทรัลเดี๋ยววันนี้รู้กันธนาคารในห้างเขาไม่ปิดนะลูกวันหยุดน่ะเขาไม่ปิดปิดไหมใครมีความรู้ตอบหน่อย ธนาคารในห้างปิดไหมคะวันหยุดเนี่ย เอ๊ะทำไมดาราคนไม่ขึ้นวะ ธนาคารในห้างเขาไม่ปิดใช่ไหมคะ อ่ะไม่ปิดมาห้าปิดมาสามสรุปกูเชื่อใครได้ เออไม่ปิดจบ อย่ามาจกตาเพชรนะคะไม่ปิดค่ะ ไม่ปิดค่ะโอเคจบ จกตาเพชรไม่ได้นะเพชรคือเนี่ยไอรอนอันดับหนึ่ง ปิดไม่ปิดจ้า ลูกคุณหนูต้องสีม่วง สีม่วงมันฉี่แล้วค่ะ บอกแล้วเมื่อคืนชวนไปก็ไม่ไปเว้ยเราเห็นเธอเที่ยวมีความสุขเราก็มีความสุขแทนเธอแล้วแหละสัตวัฒน์ เราไม่ได้อยากเที่ยวอะไรขนาดนั้นหรอกอำลาวการละ แล้วฮะอยากให้เธอไปมีความสุขกับเพื่อนกับฝูงเธอบ้าง พี่ตองสวัสดีค่ะ ทำไมวันนี้คนไม่ดูวะ ทำไมวันนี้คนไม่ขึ้นวะ เรื่องจริงไหมคะที่พี่เพชรปากเบี้ยวจริงค่ะ แล้วที่ดูอยู่ไม่ใช่คนหรอใช่ค่ะแต่เป็นคนแบบประเภทกวนสตีนแบบคุณนะคะ เออสรุปว่ากูแต่งหน้าเสร็จไปธนาคารธนาคารปิดเนาะกูจะกรี๊ดให้ดู กระเทยกรี๊ดเลยล่ะค่ะ ไม่ปิดวันนี้ผับปิดทุกที่เอาเหรอเลิศดี วันนี้ผับปิดทุกที่เลยเหรอก็ดีนะ สัตวะจะได้ไม่ต้องไปเที่ยว ก็บอกให้ไปเมื่อคืนดันติดกินข้าวอ๋อก็ฉันหิวข้าวอ่ะเธอ ขออนุญาตเขียนคิ้วค่ะแบบแอปแอป กดบล็อกแรงมากใช่ค่ะบล็อกให้หมด อีไหนแรงกับกูบล็อกหมด ขอเขียนคิ้วกันนะคะแบบแอป การเขียนคิ้วนี่มันต้องใช้สติจริงๆนะคะเพราะถ้าเราโมแต่ไม่โฟกัสกับคิ้วนะวันนั้นก็จะเป็นวันที่เราไม่สวยไปเลยนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่เราสวยตื่นมาแล้วอารมณ์ดีคิ้วเราก็จะเลิศแบบนี้ ขอออกแล้วเข้าใหม่ได้ไหมคะรู้สึกมันโดนปิดกั้นปกติคนดูเพชรต้องเยอะกว่านี้ ออกแล้วเข้าใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปานทำไมวันนี้หนูมาดูไม่ทำงานเหรอลูก ปานวันนี้ไม่ทำงานเหรอคะปานใหม่ หรือว่าปานใหม่ออกวันเข้าพรรษาออกพรรษาเหมือนคนไทยคะงง วันนี้ปานใหม่ไม่ทำงานเหรอคะ กรุงเทพเปิดในห้างปิดคืออะไรอ่ะสตวเอาใหม่สตวพิมพ์ใหม่ไม่ได้หันมาดู พิมพ์มาใหม่ กรุงเทพเปิดในห้างไม่ปิดโอเคก็ใช่ไงเขาเนี่ยจะแต่งไปกรุงเทพในห้างนี่แหละ แอปแอป อุ้ยดีใจนะมีแฟนชื่อสัตวัฒน์เนี่ยเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนคนคอยให้ความรู้ความเอ่ออันนี้ตลอดเลยอะเลิศอะ ฉันดีใจที่มีเธอ แม่สอนแต่งหน้าทีค่ะเออไม่มี feel ในการสอนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทาอายไลเนอร์ก่อนนะ มีแฟนแล้วเหรอครับ โอเคดอลลี่ไอแบล นครนายกควรไปยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดจะเหมาะนะไม่ไปแล้วค่ะ ลูกสาวบอกไม่ให้ไปก็คือไม่ไป ปันหมายบอกว่าไม่ต้องไปก็เลยไม่ไป อยู่หาเงินที่นี่ดีกว่าวันละสามร้อยห้าร้อย มีเงินแล้วค่อยไปเที่ยวเลิศ สายตรงมาเลยค่ะบอกห้ามไป ไปไม่ไปก็มีค่าเท่ากันวะซาน ลูกสาวคุณมันเป๊ะจริงๆอย่าล้อเล่นกับระบบรถ ล้อเล่นกับระบบเลิศระบบอะไรวะ สวัสดีสาเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าฉันโดนปิดกั้นเมื่อกี้เห็นปะพอตอนนี้คนดูสามร้อยเธอเชื่อฉันยังว่าฉันเก่ง TikTok I love TikTok มากเธอเชื่อฉันยังว่าฉันโดนปิดกั้น ไปห้างเขาป้ามโปป่วยนะอืมไม่เห็นได้โปตรงไหนเลย เผื่อจะได้ผัวนายธนาคารเพิ่มอีกสักคนหนึ่งขอกรีดตาก่อนนะคะ วันนี้ทำบุญหรือยังคะแม่โอ๊ยแม่ทำบุญกับผู้ชายบ่อยลูกแม่ให้ความสุขความบันเทิงกับผู้ชายก็ถือว่าเป็นการให้บุญละ เมื่อคืนไลฟ์กับมุ้ยเป็นยังไงบ้างคะก็สนุกดีนะคะ จานยังไม่ล้างเลยแม่เห็นหมดแล้วอ๋อเห็นเห็นไปสิว่ากูยังไม่ได้ล้าง กูไลฟ์จะตีสองกูจะเวลาไหนล้าง เล่าเรื่องเมื่อคืนเสิร์ฟ เอฟ ซี หน่อยก็สนุกดีค่ะ ได้ พี เค กับคนที่เรารักคนที่เราชอบ มุ้ยเขาก็น่ารักกับเพชร มุ้ยเขาก็น่ารักกับเพชรดีค่ะเป็นผู้ชายที่อบอุ่น ดาราห้ามใส่ชุดซ้ำนะแม่ จริงเหรอห้าหกจริงไหมแม่ใครคะสี่เก้าค่ะสี่เก้ารักจริง พี่ปันคือใครคะแม่พี่ปันคือน้องสาวพี่เพชรค่ะทำไมเหรอ สารแนอยากรู้ทำไมคะ สารแนอยากรู้ทำไมคะ มันสำคัญกับชีวิตหนูเหรอลูก เรื่องต่อจาก พี เค ฮะมันสำคัญกับชีวิตหนูเหรอ อ๋อย้ายบ้านสิ้นเดือนค่ะ วีนแหงเด้อ รับผมหน่อยครับพี่เพชรคนสวยรับไปไหนอ่ะ เช้าๆแบบนี้ไม่มีอารมณ์คุยกับใครนะคะ งดวีนนะคะวันนี้เป็นวันพระ เป็นทานโอเคค่ะ ดาราสาวห้ามวีนนะคะโอเค อ่ะในส่วนของตาเสร็จเรียบร้อยเหลือเป็นอ่าติดขนตาปลอมนะคะแล้วก็ แก้มก่อนแล้วกันแก้ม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  แม่เปิดน้ำทิ้งไว้หรอมึงได้ยินแม้กระทั่งเสียงน้ำกูเนาะ โอ๊ยกูกราบ หนูได้ยินแม้กระทั่งเสียงน้ำแม่เหรอลูก เจเบียร์ติดต่อซื้อน้ำปลาร้าไปทำยำหรือยังครับดาราสระผมบ้างไหมคะนี่เลยค่ะผมจะไปสระวันนี้แหละค่ะ เพื่อให้ผมยาวสลวยสวยเก๋ไปปิดน้ำก่อนนะคะ รู้ดีกันจริงๆกูเหนื่อย ได้ยินแม้กระทั่งเสียงน้ำกูกูกราบแล้ว ไม่ขายน้ำปลาร้านี่ไงน้ำปลาร้าเดี๋ยวจะไปส่งวันนี้ค่ะแบบเลิศๆเนี่ยกำลังทุกอย่างก็เสร็จภายในวันนี้ที่จริงตื่นบ่ายสองนะเนี่ยแต่วันนี้ตื่นเร็วสุดๆเพราะว่าเป็นวันพระวันเจ้าต้องไปทำธุรกงธุรกรรมหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เมื่อกี้ว่าจะทำอะไรนะ ต่อขนตาปลอมโอเคจะทำมือให้แห้งนิดนึงนะ เอาหายไปไหนอันหนึ่งวะ รอน้ำปลาร้ารีวิวชอนฉ่ำเอ่อคุณชาโคเดี๋ยวไปส่งให้ค่ะแพ็คไว้แล้วค่ะของคุณชาโคนะ คุณชาโคค่ะเดี๋ยวจะออกไปไปรษณีย์เดี๋ยวนี้เลยค่ะ แพ็คไว้ให้เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะเพราะว่าเป็นคนเป๊ะ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ไปรษณีย์เอกชนจะเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูก่อนนะต้องเปิดแหละ เพราะว่ามันเป็นเอกชนไง เข้ามาแล้วฝากขอจงขอใจด้วยนะคะขอใจทรงใจส้มด้วยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้ของขวัญเลยนะตั้งแต่ตื่นตั้งแต่นั่งมายังไม่มีสักชิ้นเลย ยังไม่มีของขวัญสักชิ้นเลยค่ะมาใจส้มหัวใจหมีเหมอมา เลิศ พี่ตองขอ พี เค หน่อย ไหนวะเยตอง ไม่เห็นมีตองรักเลยอ่ะ โอเค เรียบร้อย ฉีดน้ำมะพร้าวใส่หน้าหนึ่งเลิศเอาไว้ฉีดแม่มึงนะลูกวันที่แม่มึงตายอะค่ะ สารแหน่ สารแหน่แดดเธอมาก พี่เพชรอยู่ห้องเช่าหรือว่าห้องแถวห้องเช่าค่ะ ห้องเช่ากับห้องแถวมันเป็นยังไงอ่ะพี่พี่พี่ไม่รู้อ่ะ มันต้องเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์สามชั้นอ่ะเราต้องเรียกว่าอะไรอะคะ เราต้องเรียกว่าอะไรอะคะ มันเป็นอพาร์ตเมนต์สามชั้นนะคะ แต่จะอยู่ที่ไหนก็ช่างเถอะอยู่ที่ไหนแล้วกินอิ่มนอนหลับสบายใจไม่ต้องมานั่งกัดใครอ่ะมีความสุขแล้วลูก อีพวกมานั่งเหยียดเขาบูลลี่ว่าเขาก็อยู่ห้องไหนอ่ะเผลอๆนั่งแดกมาม่าอยู่ตอนเนี้ย นั่งแดกมาม่าดูกูอยู่อะไรเงี้ยอืม get feel เนาะนั่งแดกมาม่าดูดูกูอยู่อะไรเงี้ยค่ะอืม เหนื่อยที่จะเหนียวเหนื่อยที่จะให้คำตอบกับอีพวกโง่ๆรำคาญ แรงมาก อาถรรพ์เวอร์ อาถรรพ์เวอร์ น้ำหอมกี่บาทก็ฉีดคนดู อาถรรพ์สุดๆ อาถรรพ์เวอร์ค่ะ โอเคเพชรขอตัวไปไปรษณีย์แล้วก็ไปธนาคารก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ ตายแล้วอาถรรพ์เวอร์